นี่ครับพี่น้องมาฮอดจอดถึงบ้านแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่น้องมื้อนี้เป็นบุญประเพณีนะครับงานบุญบั้งไฟประจำปีของบ้านเกิดเมืองนอนของไก่เองครับพี่น้องมื้อวานนี้ก็ได้แห่เสร็จสิ้นไปแล้วมื้อนี้เป็นมื้อจุดนะครับพี่น้องพอดีไก่ว่างไก่ก็เลยกลับบ้านมาเอาบุญบั้งไฟแล้วก็ มาเคลียร์งาน อ่าผ้าป่าเจ้าของนำพร้อมนะครับพี่น้อง นี่มากับอาเจนะครับมากับคุณน้าคุณป้านะครับ เฮาก็สิไปเบิ่งบุบั้งไฟกันเพิ่นจุดแบบใดนะครับพี่น้องก็มาให้กำลังใจ อ่าบั้งไฟเนาะพี่น้องเนาะ มาให้กำลังใจบั้งไฟ หลายนะครับพี่น้องเพิ่นมาเล่นบั้งไฟกันเป็นประเพณีที่เราจัดขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ อืม
เนี่ยอยู่นี่บ่ตกจังร้อยได้เนี่ยเงินหลายสิยามปูไว้ตกไป
แม่น อยู่ในบ้านน่ะพี่น้องที่เบิ่งอันที่ไก่โพสต์ลงเฟซน่ะพี่น้องฝนตกแรงเนี่ยแต่ว่าผัดมางานนี่บ่ตกแหมไก่งึดหลายปาฏิหาริย์อีหลีเดะครับเพราะว่าอ่าย่าปู่จำเลาเลาได้ไปขอไว้ว่า อ่ามื้อนี้เป็นมื้อบุญพระไอ้บุญบั้งไฟขอฟ้าขอฝนอย่าให้มีเด้อว่าซั่นขอไว้จักมื้อซะก่อนว่าซั่นครับพี่น้อง บ่ตกอีหลีแหมอยู่ในบ้านนี่แรงบักคักเลยเดะ นะครับมื้อมื้อบุญไก่ก็สิให้เห็น อ่า ปู่จำเลาไปขอคือกัน ให้เลาไปขอให้นะครับ
ถึงว่าขายของขายปลาทู
ย่างไปเบิ่งนะครับว่ารถจอดหลายใครในพากันขี่ซาเล้งมาสามสาวดาวรุ่ง ก็เป็นบ่ฮอดพี่น้องเอ้ย ผู้ขับก็บ่เคยขับ ว่าสิเซลงเส้นสระน้ำมึง บุญประเพณีมีปีละเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ พู้นคนอยู่ทางพู้นน่ะหลายพู้นล่ะพี่น้องบั้งไฟกำลังสิขึ้นพี่น้องเบิ่งพู้นล่ะ
ร้อยหกสิบพันไป รุ่นหาอีก
เอาแสดงว่าเพิ่นจุดอยู่บ่ทันได้ลงแม่นบ่
เกือบร้อยพุ่นละ
รอบั้งใหม่แม่นบ่
เปรี้ยว
แมน
เอามากันได้ สี่ร้อยอีกบัดนี้ ว่าพี่น้องที่ตาตาป่าดำเนาะ
บั้งไฟคุ้มเราได้ที่ใดนี่บั้งไฟคุ้ม
เอาปูไม่ได้ก็ขอหลายเด้อปูเปรี้ยว
คุ้มเราจุดไป
พอขวางพอเบาได้ปู
จุดเบิดแล้ว
จุดเบิดแล้วบั้งไฟคุ้มอะเนาะ
เปรี้ยวครับเดี๋ยวนี้เวลาครับสองร้อยแล้ว
แม่นฮอดบัดนี้จุดเบิด
มีได้ที่นำเพิ่นบ่บุ ซุปีเราก็เป็นดาวอยู่เดะ
สองร้อยผ่านครับน้องปูเปรี้ยว จะมาหาคนดำๆที่ไหลไปนี่เด้อคนดำๆข้างหลังน่ะป่าที่เก่านี่ละ
ม่วนเด้อพี่น้องม่วนเด้ อประเพณีนี่ เพิ่นสิเฮ็ดสามปี
ห้าสิบหกสิบมีลุ้นอยู่ครับปูเปรี้ยวมาครับตั้งต่อไป
สามปีซ้อนนะครับสามปีแล้วก็คือแล้วเลยเดะพี่น้อง
ลูกไส้ลาเพชรบันหน้าราคาหกสิบห้าใบเดียวพร้อม
พู้นแหล้ว ผ่านไปอีก
มาลูกไส้ลาเพชรบันหน้าครับราคาที่สอง
ผ่านไปอีกสองสามอาสองสองสาม
หก่ห้าเบอร์เดียวขอให้โชคดีครับลูกไส้ลาครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
สองสามปีเพิ่นก็จั่งสิเฮ็ดอีกนะครับพี่น้อง ทุกทุกปี ไปแล้วพี่น้องไปแล้วบั้งไฟ ดำปื๊ดเลย
ก็หลายรุ่นแค่กันเด้อ
อยู่ไสบุบัดนี้
กับเขาคือกันละลูกไส้ลาบวกเพชรบ
ควันกรุบเลยพี่น้องเอ๋ย
สองร้อยสี่สิบผ่านน้องปูเปรี้ยว หน่อยมาไหลกับเบิ้งเอาผ่าดำดำพื้นฝนนั่นนะทั้งในบ้าน
บังต่อไปพี่น้องมาลุ้นไว้ตุ้ยบ้านแป้
ปี ปีกายนี่ไก่จำได้อยู่เดะปีกายปีก่อนปีก่อนก่อนนั้นปานใด
ห้าหกสิบ ลุ้นไว้ได้พี่น้อง บ้านนี้พ่อกับเด็กไปจะเป่ามือได้แล้วถึงมาแบบนี้
บอสโจก็มาครับพี่น้อง บอสโจเคยมาเอาบุญบ้านไก่เดะ มากับกลับมากับพ่อแหลมตอนนั้น นะครับบุญบั้งไฟ
บังแล้วดิ
พู้นคุณแม่ก็อยู่ในงานพู้นครับบ่ทันได้ไกลบ่ทันได้ย่างทันได้ทันได้ย่างเข้าไป พี่น้องชมเบิ่งบรรยากาศซะก่อน
นาที
นะครับ
มึงยังได้สี่ร้อยคือโมติละมึงเขาเมฆแล้ว เมฆก้อนนี้บ่บ่บ่ถึงสี่ร้อยได้เห็นบ่
มื้ออื่นจั่งสิกลับไปงานครับ มื้ออื่นก็สิไปซ้อมนะครับ ไปซ้อม อ่า โชว์ใหม่ ให้ทีมแดนซ์ของเรานะครับ ไก่ก็สินัดประมาณพู้นล่ะช่วงแลงนะครับ มันจั่งบ่ร้อนเนาะ พาพี่น้องชมบรรยากาศซะก่อน
พี่น้องเส้นยาง นี่เงินสายเปลี่ยนมีอยู่นี่สามพันมาให้เราในราคาสี่ห้าห้าสิบ
นี่ครับ
เงินสามพันเนี่ยแม่เอาให้เราได้เนี่ย เราไปปูจากคน นี่เรายืนอยู่นี่
ชมบรรยากาศบุญบั้งไฟ ประจำปีนะครับ พี่น้องของบ้านเกิดเมืองนอนของไก่เองนะครับ
บอกครับเห็นด้วยครับของลูกสาวบอกเก็บบ้านนา
ผู้กลับก็กลับเนาะพี่น้องเนาะ ผู้มาก็มาคือว่าล่ะ สวัสดีครับ ย่างเบิ่งบรรยากาศก่อน <laughs> มันหลายโพดเนาะบั้งไฟเนาะ เลยสิค่ำก่อนจุดบ่ทันได้เบิดแล้วสิค่ำก่อนล่ะพี่น้อง ป้าบัวสวัสดีครับ ยังครับพี่น้องยัง ปิดวันที่ยี่สิบเก้าครับ ชมบรรยากาศก่อน
สวัสดีมื้อนี้เป็น ไอ้วันไอ้นั่นเนาะ
โอ้ยบรรยากาศพี่น้อง รถแบบคืออ้อมธงเลยเด้ จอดอ้อมธงเลยเด้ครับ จอดอ้อมสระน้ำเลย ไปอีกแล้วครับพี่น้องไปอีกแล้ว
ว่ายาอยู่พุ่น ว่ายานฝนตกกันแล้ว
ปาด เบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งบั้งไฟ นี่แหละพี่น้องประเพณีอีสานบ้านเฮา ไปจั่งใดบุบัดทีนี้ ไก่ก็งึดอยู่เดะครับงึดกรรมการผู้เพิ่นจับผู้เพิ่นจับอ่าไอ้นี่อยู่เดะ จับว่าได้จักวิจักวิจักวิแหมครับ ไปแล้วครับพี่น้อง บุญบั้งไฟหลายๆคนว่าจักสิมีเฮ็ดหยังมันอันตรายโน่นนี่นั่นพี่น้อง คือเว้าก็เว้าบุญบั้งไฟเรานี่มันมีมาตั้งแต่สมัยพ่อสมัยแม่เราแล้วตั้งแต่พุแต่ปู่แล้วครับพี่น้อง เกิดมาก็ได้ยินคำว่าบุญบั้งไฟเลยนะครับ มันเป็นประเพณีเหมือนกับว่าขอฟ้าขอฝนเฮ็ดให้ฝนตกตามต้องตามฤดูกาลเป็นประเพณีแต่พ่อแต่แม่เราพาเฮ็ดพาทำพาอันนี้มาครับเราก็สานต่อนะครับพี่น้องเนาะ พี่น้องชมบรรยากาศในงาน
ที่บังมันต้องมีบินอยู่ไอ้รอบแป๊บเดียว สองร้อยสี่สิบพันครับ
ป้าสองร้อยสี่สิบกว่าวิแล้วพี่น้องสองร้อยสี่สิบกว่าแล้วบังขึ้นไปบางหนึ่ง นะครับบังบังสิได้ที่หนึ่งสิได้จากร้อยบูสี่ร้อยห้าร้อยวิ นะครับ
หน่อยบ่หลายเบิ่งเอาครับได้
คนก็หลายอยู่ดีครับบ่แม่นว่าธรรมดาเดะ
สองร้อยหกสิบพัน
เอ้ยบางนี่บ่ทันได้ลงอยู่ครับบางที่จุดขึ้นบางหนึ่งบ่ทันได้ลงอยู่ เอาเอาแน่อยู่ฝนก็สิมาพู้นล่ะไกว่าค่ำๆแลงๆพู้นล่ะแล้วงานพู้นล่ะขอตะปูเพิ่นไว้แล้ว ตะปูเลาศักดิ์สิทธิ์เลาดีคือหยังนี่ครับพี่น้อง พี่น้องก็อย่าลืมเด้อครับงานไก่ผาป่านะครับขอบอกบุญพี่น้องอีกครั้งหนึ่งท้ายคลิปนี้นะครับวันที่ห้าที่หกนะครับงานผ้าป่านะครับทอดถวายวัดป่าเทพรักษ์นะครับบ้านเกิดของไก่เองบ้านหินตั้งตำบลทรัพย์สมบูรณ์อำเภอโคกโพชัยจังหวัดขอนแก่นนะครับเพื่อไก่ที่เสียเอาไปปฏิสังขรณ์วัดนะครับที่ส่วนใดที่มันขาดเขินต่างๆนะครับพี่น้อง อ่าบ่ว่าสิเป็นศาลาที่มันชำรุดนะครับเพิ่นก็สิไปสร้างไปต่อเติมนะครับกราบขอบพระคุณอนุโมทนาสาธุบุญนำพี่น้องหลายๆที่ร่วมบุญนำกันเด้อพี่น้องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆครับอนุโมทนาสาธุเด้อพี่น้องเด้อเอาจังซั่นล่ะครับพี่น้องไก่พาพี่น้องมาชมบรรยากาศบุญบั้งไฟบ้านไก่นะครับม่วนกุ๊บครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะเดี๋ยวจะพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ